สวัสดีพี่น้องทุกท่านในเช้าวันอังคารที่ 12 เมษายน ปี 2022 นะฮะกับ วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้า ในวันนี้ก็มาถึงพระธรรม 2 โครินธ์บทที่ 7 นะฮะจะอ่านทั้งบทนะให้พี่น้องทุกท่านได้ฟังก็คือตั้งแต่ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 16 ก็ถือว่าในเช้านี้เราได้อ่านพระคำของพระเจ้าไปด้วยกันนะฮะ 2 โครินธ์บทที่ 7 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 16 ได้กล่าวไว้ว่า ดูก่อนท่านที่รักเมื่อเรามีพระสัญญาเช่นนี้แล้ว ให้เราชำระตัว เราให้ปราศจากมลทินทุกอย่างของเนื้อหนัง และวิญญาณจิตและจงให้มีความบริสุทธิ์ครบถ้วนโดยเกรงกลัวพระเจ้า ขอรับเราเถิดเราไม่ได้ทำร้ายผู้ใด เราไม่ได้ชวนผู้ใดให้ทำชั่ว เรามิได้เอาเปรียบผู้ใดเลยข้าพเจ้าพูดเช่นนี้มิใช่เพื่อปรักปรำท่านเพราะข้าพเจ้าบอกแล้วว่าท่านทั้งหลายอยู่ในใจของเราทีเดียวจะตายหรือจะเป็นก็อยู่ด้วยกัน ข้าพเจ้าพูดอย่างไว้ใจท่านมาก และข้าพเจ้าภูมิใจ <coughs> เพราะท่านทั้งหลายจริงๆข้าพเจ้าได้รับความชูใจอย่างบริบูรณ์ในความยากลำบากของเราทุกอย่าง ข้าพเจ้าก็ยังมีความปิติยินดีอย่างเหลือล้น เพราะแม้ว่าเมื่อเรามาถึงแคว้นมาซิโดเนียแล้วร่างกายของเราไม่ได้พักผ่อนเลย เรามีความลำบากอยู่รอบข้าง ภายนอกมีการต่อสู้ภายในมีความกลัว แต่ถึงกระนั้นก็ดีพระเจ้าทรงหนุนน้ำใจคนที่ท้อใจและได้ทรงหนุนน้ำใจของเรา โดยทรงให้ทิตัสมาหาเราและมิใช่เพียงการมาของทิตัสเท่านั้นแต่โดยการที่ท่านได้หนุนน้ำใจทิตัสด้วยตามที่ทิตัสได้บอกข้าพเจ้าถึงความอาลัยและความโศกเศร้าของท่าน และใจจดจ่อของท่านที่มีต่อข้าพเจ้าทำให้ข้าพเจ้ามีความชื่นชมยินดีอย่างมากยิ่ง เพราะถึงแม้ว่าข้าพเจ้าจะได้ทำให้ท่านเสียใจเพราะจดหมายฉบับนั้นข้าพเจ้าก็ ไม่เสียใจถึงแม้ว่าเมื่อก่อนนี้ข้าพเจ้าจะเสียใจบ้างเพราะข้าพเจ้าเห็นว่าจดหมายฉบับนั้นทำให้ท่านมีความเสียใจเพียงชั่วขณะเท่านั้น แต่บัดนี้ข้าพเจ้ามีความชื่นชมยินดีมิใช่เพราะท่านเสียใจแต่เพราะความเสียใจนั้นทำให้ท่านกลับใจใหม่เพราะว่าท่านได้รับความเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้าท่านจึงไม่ได้ผลร้ายจากเราเลยเพราะว่าความเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้าย่อมกระทำให้กลับใจใหม่ซึ่งนำไปถึงความรอดและไม่เป็นที่น่าเสียใจ แต่ความเสียใจอย่างโลกนั้นย่อมนำไปถึงความตาย จงพิจารณาดูว่าความเสียใจอย่างชอบพระทัยพระเจ้ากระทำให้เกิดความกระตือรือร้นมากทีเดียวทำให้เกิดความขวนขวายที่จะแก้ตัวใหม่และการเดือดร้อนแทนการตื่นตัวความอาลัยและความกระตือรือร้น และการลงโทษ ในทุกสิ่งเหล่านี้ท่านได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ท่านก็ไม่ได้กระทำผิด เหตุฉะนี้ ที่ข้าพเจ้าเขียนจดหมายมาถึงท่าน ก็ไม่ใช่เพราะเห็นแก่คนที่ได้ทำผิด หรือเพราะเห็นแก่คนที่ต้องทนต่อการร้าย แต่เพื่อให้ความจดจ่อของท่านมีต่อเราปรากฏแก่ท่านในสายพระเนตรพระเจ้า ด้วยเหตุนี้เราจึงมีความสุข มีความชูใจ นอกจากความชูใจเรานั้น เรามีความชื่นชมยินดีมากยิ่งขึ้นเพราะความยินดีของทิตัสในการที่พวกท่านได้กระทำให้จิตใจของทิตัสสงบ ที่ข้าพเจ้าได้อวดเรื่องของท่านแก่ทิตัสข้าพเจ้าก็ไม่ต้องละอายใจเลยทุกสิ่งที่เราได้กล่าวแก่ท่านเป็นความจริงฉันใด สิ่งที่เราได้อวดเรื่องของพวกท่านแก่ทิตัสเมื่อก่อนนั้นก็ปรากฏเป็นจริงเหมือนกันฉันนั้น และเมื่อทิตัสระลึกถึงความเชื่อของพวกท่านการที่พวกท่านต้อนรับพวกเขาด้วยความเกรงกลัวจนตัวสั่นเขาก็เพิ่มความรักในพวกท่านมากยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าชื่นชมยินดีเพราะว่าข้าพเจ้าไว้ใจท่านได้ทุกอย่าง อันนี้ก็เป็น จดหมายที่อาจารย์เปาโลได้เขียนถึงพี่น้องโครินธ์นะพี่น้องโครินธ์ก็เป็นความปิติยินดีนะเป็นความชื่นใจชื่นชมยินดีที่ พี่น้อง ชาวโครินธ์นะคริสเตียนชาวโครินธ์ได้กลับใจสมัยนะในข้อแรกนะข้อที่1ใน บทที่7ข้อ1นี้นะพูดถึงพระสัญญานี้นะจะเอ่ยถึงว่าเมื่อเรามีพระสัญญาเช่นนี้แล้วพระสัญญาที่พูดถึงนะก็คือในพระธรรม2โครินธ์บทที่6ข้อ16ถึงข้อที่18ซึ่งเป็นพระสัญญาของพระเจ้านะที่ สัญญาว่าพระเจ้านั้นจะสถิตอยู่ด้วยแล้วก็จะ สามัคคีธรรมร่วมกับผู้ที่เชื่อฟังพระองค์นะ แล้วก็การเชื่อฟังหมายถึงการมีชีวิตที่บริสุทธิ์นะ มีชีวิตที่บริสุทธิ์แล้วก็ต้องมีท่าทีในการเกรงกลัวพระเจ้านะเกรงกลัวพระเจ้าซึ่งการเกรงกลัวพระเจ้านั้นจะนำมาสู่การเชื่อฟังนะการรักษาตัวให้บริสุทธิ์แล้วก็จนถึงความสมบูรณ์ดีพร้อมนะนั่นก็คือการเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะคริสเตียนเราก็เช่นเดียวกันนะคะคริสเตียนเราก็เช่นเดียวกัน เราก็ต้อง มีความเกรงกลัวพระเจ้า เมื่อเราเกรงกลัวพระเจ้าเราก็จะให้เกียรตินะถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็เชื่อฟังพระองค์ เชื่อฟัง ในพระวจนะของพระเจ้าในสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเรา และที่สำคัญก็คือการรักษาตัวให้บริสุทธิ์ รักษาตัวให้บริสุทธิ์ก็คือการที่เราจะดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อฟังพระเจ้านะแล้วก็ดำเนินชีวิตบนพื้นฐานพระวจนะของพระเจ้าเพราะพระวจนะของพระเจ้านี้เป็นพระวจนะที่ล้วนแล้วแต่จะมุ่ง ให้คริสเตียนเรานะคะที่จะดำเนินชีวิตให้บริสุทธิ์ แล้วก็เป็นที่ถวายเกียรติให้กับพระเจ้าของเราและ ที่สุดก็คือการที่คริสเตียนเราจะมี ชีวิต เลียนแบบพระลักษณะขององค์พระเยซูคริสต์แล้วก็ เลียนแบบพระลักษณะจนกระทั่ง เราสามารถที่จะ เอาพระลักษณะต่างๆของพระเยซูคริสต์มาใช้ในชีวิตของเราได้ แต่ก็ อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะแต่ก็เป็นการที่ว่าเรา นำพระลักษณะของพระเจ้ามาใช้ในชีวิตของเราและในข้อที่10ถึง11นะ อาจารย์เปาโลได้พูดถึงพี่น้องคริสเตียน ชาวโครินธ์นะในพระคัมภีร์นี้ก็บอกว่า กลับใจใหม่ นะกลับใจใหม่ เสียใจในความผิดต่างๆนะเสียใจที่ไม่ได้รักพี่น้องคริสเตียนด้วยกันเท่าที่ควรแล้วก็กลับใจใหม่นะกลับใจใหม่แล้วก็กระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเสียใจความเสียใจของ พี่น้องโครินธ์นะแล้วก็การกลับใจใหม่ของพี่น้องโครินธ์ก็ทำให้เกิดผล นะหลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้องคริสเตียนที่โครินธ์นั้น อย่างที่หนึ่งก็คือ เขามีความกระตือรือร้นนะพยายามที่จะ ปรับปรุงตนเอง ความกระตือรือร้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะสำหรับ พี่น้องคริสเตียน สำหรับเราทั้งหลายซึ่งเป็นคริสเตียน ความกระตือรือร้นนั้น เป็นสิ่งที่เรากระตือรือร้น ในความเชื่อ ในองค์พระเยซูคริสต์นะอย่างเช่นคริสตจักรของเรา ในปีนี้นะหัวข้อ ประจำปีของคริสตจักรเราก็คือว่า จงออกไปเกิดผล นะจงออกไปเกิดผล แน่นอนว่าคริสเตียนเรามีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ เราก็ต้องมีความกระตือรือร้นฝ่ายจิตวิญญาณฝ่ายจิตวิญญาณ ความกระตือรือร้นฝ่ายจิตวิญญาณของเราคืออะไร เราก็ต้องอ่านพระวจนะของพระเจ้าอธิษฐาน แค่นั้นก็ยังไม่พอนะฮะแค่นั้นก็ยังไม่พอ เราก็ต้องเกิดผล ในความเชื่อของเรา เราต้องกระตือรือร้น ในการอ่านพระวจนะกระตือรือร้นในการอธิษฐานกระตือรือร้น ในการมานมัสการพระเจ้ากระตือรือร้นในการรับใช้พระเจ้านะรับใช้พระเจ้าซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่คริสเตียนเราควรทำ สิ่งคริสเตียนเราควรทำนะในเช้านี้เราอาจจะมาสำรวจตัวเราเองว่าเรามีความกระตือรือร้นในด้านจิตวิญญาณของเรา กับพระเจ้าเพียงพอเราหรือยัง นะ ความกระตือรือร้นความเชื่อของเราในแต่ละวันเราสำแดงออกมาอย่างไร นะสำแดงออกมาอย่างไรเรา มีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าไหมเรา มีความเชื่อเติบโตขึ้นแล้วเรารับใช้พระเจ้าตามกำลังที่เรามีอยู่หรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ สิ่งที่สองที่เราเห็น จากการกลับใจใหม่ของพี่น้องคริสเตียนชาวโครินธ์ก็คือว่าการเขาเดือดร้อนนะแทนอาจารย์เปาโลซึ่งเป็นพระธรรมที่ บันทึกไว้ใน2โครินธ์บทที่2ข้อ5ถึง11ในที่นั้นก็จะพูดถึงว่า ให้มีการลงวินัยกับพี่น้องคริสเตียนที่ทำผิดนะ ในสิ่งเหล่านี้ พี่น้องเหล่านี้ก็ได้ทำนะได้ทำ เพื่อจะสามารถช่วยเหลือคนที่พี่น้องคริสเตียนที่ทำผิด สามารถที่จะกลับมาใหม่นะแล้วก็ดำเนินชีวิตกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าต่อไปและถวายเกียรติให้กับพระเจ้านะ แล้วก็พี่น้อง คริสเตียนที่ชาวโครินธ์นะ ชาวโครินธ์นะก็มีความตื่นตัวมากขึ้นนะแล้วก็รู้ว่าตัวเองเฉื่อยชา ในด้านความเชื่อในการดำเนินชีวิตอะไรต่างๆเนาะแล้วก็รู้ว่าเมื่อเกิดความเฉื่อยชาเกิดขึ้น แล้วมีผลเป็นอย่างไรนะแล้วก็ในสิ่งที่สี่ก็คือ ก็ปรากฏอยู่ในข้อที่7นะที่บอกว่า และไม่ใช่เพียงการมาของทิตัสเท่านั้นแต่โดยการที่ท่านได้หนุนน้ำใจทิตัสด้วยตามที่ทิตัสได้บอกข้าพเจ้าถึงความอาลัยและความโศกเศร้าของท่านและใจจดจ่อของท่านที่มีต่อข้าพเจ้าทำให้ข้าพเจ้ามีความชื่นชมยินดีมากยิ่งขึ้นตรงนี้พี่น้องคริสเตียนชาวโครินธ์นะก็มี การยอมรับในสิทธิอำนาจนะในการเป็นอัครทูตในตัวของอาจารย์เปาโลมากยิ่งขึ้นนะ ก็ เชื่อฟังนะอาจารย์เปาโลมากขึ้นแล้วก็สิ่งที่เห็นก็คือว่า ทิตัสเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานของอาจารย์เปาโลก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากพี่น้องคริสเตียนชาวโครินธ์นั้นนะแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่เราเห็นก็คือว่าพี่น้องคริสเตียนชาวโครินธ์ พร้อมที่จะให้เกิดความยุติธรรม เกิดขึ้น ผู้ที่ทำผิดนะ ผู้ที่ทำผิด ไม่เชื่อฟังพระเจ้าทำผิด การดำเนินชีวิตอะไรต่างๆนะก็ ลงโทษลงวินัยลงโทษลงวินัยนะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่การลงโทษลงวินัยก็ต้องลงด้วยความรักนะใช้ความรักในการลงวินัยลงโทษต่างๆ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ความรักเราก็จะเข่นฆ่า พี่น้องเหล่านั้นแล้วก็เขาจะไม่มีโอกาสกลับมาอยู่ในครอบครัวขององค์พระผู้เป็นเจ้านะแต่เมื่อไหร่ที่เราลงโทษหรือลงวินัยด้วยความรักก็จะทำให้ผู้นั้นได้กลับมาหาองค์พระเยซูคริสต์เจ้าใหม่แล้วก็ดำเนินชีวิตแล้วก็เขาก็จะเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงใช้ได้ในพันธกิจของพระองค์นะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะที่อาจารย์เปาโลก็ ชื่นชมยินดีที่พี่น้องคริสเตียนที่โครินธ์ได้กลับใจสมัยนะดำเนินชีวิตด้วยการเกรงกลัวเชื่อฟังพระเจ้านะแล้วก็รักษาตัวให้บริสุทธิ์นะแล้วก็พยายามที่จะดำเนินชีวิตตามแบบอย่างองค์พระเยซูคริสต์เจ้า สิ่งที่เขากลับใจนะอย่างแท้จริงของพี่น้องที่นั่นก็นำมาถึงผลดีหลายอย่างนะผลดีหลายอย่าง ซึ่งเป็นผลดีต่อ พี่น้องคริสเตียนที่นั่นโดยแท้จริง แล้วก็ในเช้านี้เราก็ได้เห็นถึงว่าชีวิตของเรานะคะควรที่จะเชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็รักษาตัวเองให้บริสุทธิ์เช่นเดียวกัน เราจะรักษาความบริสุทธิ์ ในชีวิตของเราได้ยังไงก็คือการที่เรา ต้องมีความสัมพันธ์ส่วนตัวนะกับพระเจ้า สะสมอ่านพระวจนะของพระเจ้า ข้าพระองค์ได้สะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะ การอธิษฐานให้เราอยู่ในการ ช่วยเหลือของพระเจ้าที่จะไม่ตกอยู่ในการทดลองต่างๆก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็การที่เราจะมีโอกาสใช้ มีโอกาสในให้ชีวิตความเชื่อของเราเป็นคริสเตียนที่กระตือรือร้นก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญนะ เราความกระตือรือร้นที่เราจะมี ความ เข้มแข็งนะแล้วก็เป็นแบบอย่าง คริสเตียนที่ดี เชื่อฟังพระเจ้า ชีวิตที่เกิดผล แล้วก็ รับใช้พระเจ้าด้วยกำลังที่เรามีอยู่ขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่กับทุกๆท่านในเช้านี้ในการที่เราได้มีโอกาสฟังพระวจนะของพระเจ้าและเชื่อว่า ในเช้านี้จะเป็นที่ หนุนใจนะคะหนุนใจทุกๆท่านที่จะเป็นคริสเตียนที่สมบูรณ์แบบ โดยการช่วยเหลือขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการข้าแต่พระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันใหม่ที่ข้าพงษ์ทั้งหลายทุกคนได้ใคร่ครวญถึงพระวจนะของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะช่วยเหลือข้าพงษ์ทั้งหลายเป็นคริสเตียนที่เกิดผลใน ความเชื่อเกิดผลเพื่อจะถวายเกียรติแด่พระองค์ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในเช้านี้ในการดำเนินชีวิตในการทำงานขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่ด้วยและอวยพรคุ้มครองป้องกันทุกท่านให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่ กับผู้ที่เจ็บป่วยขอพระเจ้าทรงโปรดแต่ต้องเยียวยารักษาลูกของพระองค์ และขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะเลี้ยงดู ลูกของพระองค์ในทุกๆวันด้วยอาหารที่พระองค์ทรงโปรดจัดเตรียมและขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะอวยพรพี่น้องทุกๆท่านให้เติบโตขึ้นในความเชื่อมีความรักในพระเจ้าและกระทำตาม พระวจนะของพระเจ้าและเชื่อฟังพระองค์จนถึงที่สุดขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าทรงโปรดอวยพรทุกท่านสวัสดีค่ะ